ข่อยไปตลาดในเมืองเด้อ เสียหญ้าเสร็จเราก็ไปกวาดเหียนกวาดสาร กวาดเหียนกวาดสารเสร็จเราก็ไปล้างถ้วยล้างสาม ล้างถ้วยล้างสามเสร็จเราก็ไปซักผ้าซักแพรซักผ้าซักแพรเสร็จเราก็เอาหม้อนมาตาก แต่ เจ้าอย่าขอวิดีโอนำสาวหอนอีกเด้ มันสิอยู่ยาก
เออ
เว้าดีๆได้เว้านำเมียน่ะ
ครับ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 
จังซี่ได้แม่
เจ้าคือกันละก้อย จะมาสั่งให้ข่อยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้หลาย
พูดนะ
ข่อยสิเป็นคนตัดสินใจเอง
ตัดสินใจอีหยัง
ข่อยสิตัดสินใจเองว่าข่อยสิล้างถ้วยก่อนหรือข่อยสิซักผ้าก่อน
เออสิล้างถ้วยก่อนหรือซักผ้าก่อนวะติ
เออ เว้าปานว่าเฮาบ่ฮู้จักหน้าที่เจ้าของเว้ย สั่งเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ สิฟ้าวไปทางใดก็ไป แล้วก็อย่ามาขึ้นเสียงกับกูเด้
มันเป็นหยัง
ข่อยตกใจ
นึกว่าสิเก่งกระดอกระเดียมีหน้าที่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป นึกว่าสิเก่า
กูก็บ่ได้ย้านเดะล่ะ
อิหยังเกาะ
บ่ได้ว่าหยัง
เออจังซั่นก็แล้วไปค่อยไปอาบน้ำก่อน